ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตอนที่ 56 สมุทัยซบเซา เมื่อนครสามีมองเห็นภาพดังกล่าวแล้ว ก็มองเห็นชัดเจนว่า จิตใจที่กลุ้มกลัดอยู่ด้วยนิวรณ์ทั้งห้า มีกามฉันท์เป็นต้น ก็เหมือนอย่างต้องเป็นหนี้เขาเป็นต้น ครั้นสงบเสียได้อย่างนี้ ก็คล้ายกับพ้นหนี้ พ้นโทษ หายโรค เป็นไทยแก่ตน ผ่านทางกันดารถึงแดนเกษมได้ เป็นสุขยิ่งนัก เกิดปีติปราโมทย์ คู่บารมีเห็นว่าสมควรจะปล่อยให้นครสามี พิจารณาทบทวนและพักสงบอยู่ตามลำพัง จึงหยุดแสดงภาพต่อไป และโยนิโสมนสิการก็หยุดภาค ปล่อยให้นครสามีอยู่ตามลำพัง ฝ่ายนครสามีก็ได้สงบเพ่งดูจิตที่สงบและความสุขอันประณีตที่เกิดจากความสงบ เกิดความรู้ผุดขึ้นเองว่า สุขที่ยิ่งไปกว่าความสงบไม่มี ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต ได้เกิดปีติปราโมทย์ซาบซ่านทั้งกายและใจ ได้สงบอยู่กับความสุขที่ประณีตอันไม่เคยได้พบมานี้เป็นเวลานาน แล้วก็เข้าที่พักหลับอย่างสนิท แต่ก่อนเคยปรึกษาเรื่องราวอะไรต่างๆกับมโนบนเตียงพทม ไม่เป็นอันหลับนอนจริงๆ มโนเสนอแฟ้มเอกสารที่บันทึกไว้ต่างๆ เพราะชอบเรียกมโนมาเสนอเรื่องต่างๆ ในเวลาที่ควรจะพักนอน มโนก็พลอยไม่ได้พักไปด้วย แต่ครั้งนี้หาได้เรียกมโนเข้ามาไม่ มโนก็พลอยได้พักผ่อนเป็นสุขไปด้วย ฝ่ายสมุทัยที่คอยเฝ้าสังเกตเหตุการณ์อยู่ ได้เห็นรูปการแปลเปลี่ยนไปในทางเป็นประโยชน์แก่คู่ปรปักษ์ดังนั้น ก็เสียใจ นั่งเศร้าซบเซาอยู่ที่ทางสี่แพร่งของจิตตนคร คู่อาสวะเที่ยวตามหา พบสมุทัยนั่งเศร้าเสียใจอยู่ดังนั้น ก็ปลอบโยนว่า ทำไมจึงหลบมานั่งเสียใจอยู่ดังนี้ ไม่เป็นประโยชน์อะไร ความจริงคู่อาสวะกับสมุทัยได้ช่วยกันสะสมกำลังซ่อนอยู่อีกมากมาย คู่บารมีเพิ่งจะนำพรรคพวกเข้ามา คิดว่ากำลังไม่กล้าแข็งนัก แม้จะเข้าถึงจิตใจของนครสามีจนถึงเปลี่ยนใจของนครสามีให้หันไปนับถือพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระบรมครูของคู่บารมีกับพรรคพวกได้ แต่ฝ่ายเราก็มีอุบายและเหตุผลที่จะไปพูดหว่านล้อมชักนำใจของนครสามีให้กลับมาอีก ถ้ามานั่งเศร้าเสียดังนี้ก็เท่ากับยอมแพ้เสียตั้งแต่ยังไม่ทันเห็นตัวศัตรู เหมือนอย่างที่เขาว่าม้าได้กลิ่นเสือก็หมดเรี่ยวแรงลงนอนรอให้เถือเสียแล้ว ฉะนั้นจงลุกขึ้นมาหารือกันถึงวิธีที่จะต่อสู้แก้ไขสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นี้ สมุทัยฟังเตือนจึงได้ความคิด จึงได้หารือกับคู่อาสวะถึงวิธีที่จะต่อสู้ต่อไป จากที่กล่าวมานี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่พอจะทำให้เห็นได้ว่าอันความไม่ดีนั้นมีหลายแบบหลายอย่าง ทั้งอย่างเปิดเผยและซ่อนเร้น คือทั้งอย่างแสดงตัวและทั้งอย่างปลอมแปลง ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบให้ดี จึงจะสามารถพาใจให้พ้นจากภัยของความชั่วร้ายได้พอสมควร การมาบริหารจิตก็คือการมาพยายามอบรมปัญญาให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ชั่วให้เห็นว่าชั่ว ให้เห็นว่าควรละ ดีให้เห็นว่าดี ให้เห็นว่าควรอบรมเพิ่มพูน ทั้งนี้เพื่อให้ห่างจากความทุกข์ความไม่สงบ ได้มีความสุขความสงบ ตามควรแก่ความปฏิบัติ ตอนที่ 57 กลวิธีของสมุทัย ข้อที่สมุทัยกับคู่อาสวะได้สั่งสมกำลังมาช้านาน แบบที่เรียกว่าซ่องสุมนั้นเป็นความจริง กำลังของสมุทัยมีแทรกแซงอยู่ทุกแห่ง ตั้งแต่ชั้นในจนถึงชั้นนอกของจิตตนคร ทั้งยังได้จัดกำลังคุมชาวจิตตนครไว้ทุกคน ดังที่ได้เล่าถึงหน้าที่ของกิเลส 1,500 ตัณหา 108 มาแล้ว คู่อาสวะเองก็มีกำลังซ่อนอยู่ในตัวอย่างลึกซึ้ง ทั้งยังมีสหายเช่นอนุสัยเป็นต้น ซึ่งยังหาได้แสดงกำลังอำนาจแต่ประการใดไม่ เพราะยังไม่ถึงคราวที่จะออกแสดงเอง แม้เมื่อคู่บารมีนำนิมิตต่างๆ พร้อมด้วยโยนิโสมนสิการเข้าไปแสดง มีผลถึงกับเปลี่ยนหทัยนครสามีให้เลื่อมใสศรัทธาในองค์พระบรมครูเป็นอย่างมาก คู่อาสวะก็ยังเห็นว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะออกต่อต้านด้วยตนเอง เพียงแต่ส่งมือชั้นรองไปต่อต้านก็เพียงพอ หลังจากที่ทั้งสองคือคู่อาสวะกับสมุทัยได้หารืออย่างรอบคอบแล้ว ก็ได้ดำเนินกลวิธีต่อสู้ทันที ฝ่ายนครสามีครั้นตื่นขึ้นด้วยความสุขสดชื่น เพราะได้หลับอย่างสนิท ลืมตาขึ้นก็ได้มองเห็นว่าได้มีผู้มาเฝ้าอยู่3 คน จึงถามว่าทั้งสามเป็นใคร ชื่ออะไรมาจากไหน ทั้งสามตอบรายงานชื่อทีละคนว่า ชื่อสุขคนหนึ่ง ชื่อสดคนหนึ่ง ชื่อชื่นคนหนึ่ง เป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อนครสามีเป็นที่สุด ได้เคยมารับใช้เป็นครั้งคราว แต่มักจะต้องอยู่ห่างๆ ไม่อาจที่จะแทรกใครๆเข้ามาได้ แต่ครั้งนี้เป็นความปลอดใครๆที่ห้อมล้อม จึงได้เข้ามาประจำบำรุงบำเรอนครสามี เมื่อได้ฟังดังนั้น นครสามีก็เริ่มคิดสงสัยว่า เรากำลังมีความสุขสดชื่นเป็นอย่างยิ่ง หรือทั้งสามคนนี้จะเป็นผู้ที่ให้ความสุขสดชื่นนี้แก่เรา เพราะสามชื่อตรงกับสิ่งที่เรากำลังได้รับอยู่ น่าขอบใจเขาที่มีความรักในเรา ได้ให้สิ่งที่เราชอบใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามคนเห็นนครสามีทำท่าจะโปรดปรานจึงกล่าวต่อไปว่า ยังไม่ได้รายงานอีกปัญหาหนึ่งว่ามาจากไหน จึงขอรายงานว่าข้าพเจ้าผู้ชื่อสุข มาจากตำบลนิระโรค คือไม่มีโรค ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าสด มาจากตำบลนิรชร คือไม่แก่ ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าชื่น มาจากตำบลนิรมร คือไม่ตาย ทั้งสามตำบลนี้อยู่ในจิตตนครนี่เอง ข้าพเจ้าทั้งสามมิใช่เพียงแต่ชื่ออย่างนี้เท่านั้น ได้มีสุขสดชื่นจริงๆด้วย เพราะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ใครๆที่อยู่ในตำบลทั้งสามนี้ล้วนไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายทั้งนั้น เมื่อไม่แก่จึงสดอยู่เสมอ ไม่เจ็บจึงสุขอยู่เสมอ ไม่ตายจึงชื่นอยู่เสมอ และเมื่อข้าพเจ้าทั้งสามไปอยู่กับผู้ใดก็ทำให้ผู้นั้นไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย มีสุขสดชื่นไปด้วย นครสามีถามว่าก็เมื่อทั้งสามมาอยู่กับนครสามีดังนี้ นครสามีก็เป็นผู้ไม่แก่เจ็บตายหรือ ทั้งสามก็กล่าวรับรอง ทำให้นครสามีเกิดความปิติยินดีว่าช่างมีโชคหนักหนา ที่ได้พบคณะบุคคลผู้นำโชคมาให้ถึงสองคณะติดต่อกัน ฝ่ายคู่อาสวะกับสมุทัย ผู้ที่แอบสังเกตเหตุการณ์อยู่ได้เห็นดังนั้นก็ยินดีร่าเริง สมุทัยถึงกับหัวเราะร่าด้วยความยินดี เพราะบุคคลทั้งสามนั้นก็คือสมุนอีกสามคนของสมุทัย มีชื่อว่า โยพนะมทะ ความเมาในวัยหนุ่มสาวหนึ่ง อาโรคยมทะ ความเมาในความไม่มีโรคหนึ่ง ชีวิตมทะ ความเมาในชีวิตหนึ่ง ซึ่งแอบแฝงเข้าไปในความสุขสดชื่นนี้เอง บรรดาผู้มาบริหารจิตทั้งหลาย แม้รำลึกไว้เสมอว่าเราจะไม่ล่วงความแก่ไปได้ เราจะไม่ล่วงความเจ็บไปได้ เราจะไม่ล่วงความตายไปได้ ก็จักไม่ตายอยู่ในอำนาจของฝ่ายคู่อาสวะกับสมุทัย ซึ่งจักนำไปสู่ความต้องวนเวียนภพทุกข์อยู่ไม่ส่างสิ้น ตอนที่ 58 เห็นโซ่เป็นสร้อย มัทะคือความเมาทั้งสามอันได้แก่ความเมาในวัยหรือในความเป็นหนุ่มเป็นสาว ความเมาในความไม่มีโรค ความเมาในชีวิต ทำให้ใครๆรู้สึกเหมือนไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย สมุทัยได้ส่งมัทะทั้งสามสหายแทรกซึมเข้าไปในจิตตนคร ทำให้ชาวจิตตนครพากันเมาใจ ไม่นึกเห็นว่าเราแก่เจ็บตาย ถึงร่างกายจะแก่ใจก็นึกว่าไม่แก่ ใจยังหนุ่มสาวอยู่เสมอ ถึงร่างกายจะเจ็บอยู่เป็นประจำก็ไม่นึกว่าเจ็บ ถึงจะรู้ว่าต้องตายก็เหมือนอย่างความตายยังอยู่ห่างไกลมากไม่ต้องนึกถึง เมื่อเมาใจกันดังนี้สัญญาก็วิปลาส จิตก็วิปลาส ทิฏฐิก็วิปลาส ก็คล้ายกับเมาเหล้านั่นแหละ ทำให้วิปลาสไปต่างๆ วิปลาสไปอย่างไร คือทำให้เห็นในสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มิใช่อัตตาตัวตน ไม่งาม ว่าเป็นสิ่งที่เที่ยง เป็นสุข เป็นอัตตาตัวตน งาม ความจำหมายคิดเห็นไปดังนี้เรียกว่าวิปลาส ดังกล่าวเป็นสมุนของสมุทัยที่ถูกส่งทยอยเข้าไปในจิตตนคร ครั้นชาวจิตตนครพากันวิปลาสไปแล้วก็พากันกระชับโซ่ตรวนของสมุทัยที่ผูกอยู่ให้แน่นเข้าอีก เพราะเครื่องผูกเหล่านี้ปรากฏเหมือนอย่างสร้อยทองประดับเพชร หรือมรกตอันงดงาม จึงสวมประดับคอประดับแขนข้อมือทั้งข้อเท้า เข้าทำนองคำว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อันที่จริงชาวจิตตนครได้สวมสอดเครื่องผูกต่างๆของสมุทัยนานมานักหนาแล้ว เรียกได้ว่าความสมัครใจ บางเวลาทำท่าจะส่างเมาส่างความวิปลาส ก็เห็นว่าเป็นเครื่องผูกไม่ใช่สร้อยทองอันงดงาม สมุทัยก็เติมความเมาเข้าอีก ทำให้วิปลาสต่อไปอีก อาการวิปลาสนี้เรียกง่ายๆว่าสติวิปลาสนั่นแหละ เป็นความบ้าชนิดที่ไม่รู้ตัวเองว่าบ้า และเป็นอย่างเดียวกันตลอดจิตตนคร แต่เป็นอย่างละเอียดและลึกซึ้ง ไม่ใช่ชนิดบ้าอาละวาดอย่างที่บรรดาแพทย์ของบ้านเมืองทั่วไป เรียกว่าเป็นโรคจิต ส่วนชาวจิตตนครไม่เรียกโรคเช่นนั้นว่าอย่างนั้น เรียกว่าเป็นโรคทางสมองตามสมุฏฐาน หวงแหนคำว่าจิตไว้ใช้สำหรับจิตตนครเท่านั้น ก็น่าจะหวงแหนโรคจิตไว้เฉพาะจิตตนครด้วย ก็ควรจะต้องเป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อเป็นจิตตนคร โรคที่เกิดขึ้นในจิตตนคร ก็จะต้องเป็นโรคจิต ไม่ใช่โรคทางกายทุกอย่าง เว้นไว้แต่จะเป็นเหตุให้เกิดเป็นโรคจิตขึ้น แต่เรียกว่าเป็นเหตุเท่านั้น ส่วนอาการไม่รู้ตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นคนดีไม่มีโรค เป็นอาการที่คล้ายคลึงกัน นี่แหละคือจิตวิปลาส ในจิตตนครอาศัยที่พระพุทธศาสนาแผ่เข้าไปในจิตตนครแล้ว ความเมาและวิปลาสอย่างแรงในจิตตนครจึงลดลง ตามกำลังของฝ่ายคู่บารมี ผู้นำพระพุทธศาสนาเข้าไป พรรคพวกของคู่บารมีได้หยั่งรากฐานลึกลงเรื่อยๆ เป็นต้นว่า ศีล หิริ โอตตัปปะ ตลอดถึงสมาธินิมิตต่างๆ และโยนิโสมนสิการ เป็นเหตุให้นครสามีได้พบความสุขสงบทางใจ เกิดความรู้ผุดขึ้น นำให้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต แต่มารศาสนาหรือศาสนาของสมุทัย ซึ่งเป็นคู่ปรับกันก็ยังแรง และสมุทัยรู้วิธีรักษาและแผ่ศาสนา คล้ายแม่ทัพผู้ฉลาดใช้ยุทธวิธีที่แยบยล ทุกคนมีศัตรูเป็นแม่ทัพผู้ฉลาดในการใช้ยุทธวิธีที่แยบยล ดังนั้นแม้ไม่ประสงค์จะเป็นผู้พ่ายแพ้แก่ศัตรูคือมารหรือสมุทัย ทุกคนก็ต้องอบรมสติอบรมปัญญาให้ยิ่งขึ้นอยู่เสมอ เพื่อจะได้สามารถเอาชนะศัตรูได้ มีใจถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะอย่างแน่วแน่มั่นคง จนได้พบความสุขสงบทางใจ ที่จะไม่ได้พบเลยแม้พ่ายแพ้แก่ศัตรูคือสมุทัย กลับมาติดตามรับฟังจิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ